เลยนะคะ ต้มยำไก่น้ำใสใบกะเพราค่ะ
Clear River
นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคียจะต้มยำไก่น้ำใสใบกะเพรานะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นะคะ ไก่ค่ะ ใบกะเพรานะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำปลาค่ะ รสดีนะคะ มะนาวค่ะพริกชี้ฟ้าแดงมะเขือเทศ หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ประมาณครึ่งลิตร น้ำเดือดแล้วนะคะ เกลือค่ะ ครึ่งช้อนกาแฟ น้ำตาล ครึ่งช้อนกาแฟค่ะ มะเขือเทศ5ลูกพริกชี้ฟ้าแดง3เม็ด หอม1หัว ใบมะกรูด5ใบ ข่า1หัว ตะไคร้1หัวนะคะตะไคร้1ต้นค่ะพูดผิด ไก่นะคะครึ่งกิโลค่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ปรุงรสเลยค่ะ ด้วย รสดี1ช้อนกาแฟ น้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ1ช้อนแกงค่ะ มะนาวเอาไว้ใส่ที่หลัง สุกแล้วนะคะ ใบกะเพรา10ยอด ผักชีฝรั่งค่ะ1ต้นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ มะนาวค่ะ2ลูก พริกป่นนะคะ1ช้อนแกงค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ต้มยำไก่น้ำใสใบกะเพราค่ะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำกินกันดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย